สรุปผลการดำเนินงานกศน.ตำบล 5D พรีเมียม กศน.ตำบลสามสวน ประจำปีงบประมาณ 2563 กศน.ตำบลสามสวน สังกัดกศน.อำเภอบ้านแท่น สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ที่หมู่ 14 ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ มีบุคลากรรวม 4 คน 1. นางปฏิตา พลหินลาภ หัวหน้ากศน.ตำบลสามสวน 2. นายสุภกิจ พินโยทรัพย์ ครูกศน.ตำบลสามสวน 3. นายกฤษดา นินมณี ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน 4. นายสันติภาพ เอ็นสันเทีย ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลสามสวน ได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน และการส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชน กศน.ตำบลสามสวน ได้ดำเนินการตามนโยบายกศน. 5D พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการ จำนวนข้อมูลในระดับฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการดีมิส กศน.ตำบลสามสวน ได้ทำการบันทึกข้อมูลครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานของกศน.ตำบล กศน.ตำบลสามสวน มีจำนวนนักศึกษาในระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 123 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 297 คน มีการวิเคราะห์นักศึกษาและสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อเป็นข้อมูลในการจัดทำแผนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านช่องทาง Google Classroom เครือข่าย Facebook และ YouTube การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรช่างปูน มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน 13 คน หลักสูตรอาหารขนม มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน 8 คน หลักสูตรการทำใยแมงมุม มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน 8 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน 19 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอย มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน 17 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน 7 คน จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน จำนวน 197 คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จำนวน 11 คน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด จำนวน 1,100 คน ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพ กศน.ตำบลดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลสามสวนได้รับจัดสรรเงินงบประมาณในการก่อสร้างจากสำนักงานกศน.ปี 2554 มีอาคารเป็นเอกเทศ มีอุปกรณ์ครุภัณฑ์สำหรับจัดการเรียนการสอนจัดเป็นสัดส่วน และมีความปลอดภัย มีการจัดกิจกรรม 5 ส.อย่างสม่ำเสมอ สะอาด ร่มรื่น ทำให้ผู้มารับบริการมีความประทับใจ และมีความสุขในการรับบริการ กศน.ตำบลสามสวน มีสื่อบริการที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น มีบริการฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หนังสือ พร้อมให้บริการสำหรับผู้เข้ารับบริการ และยังสามารถออกบริการนอกพื้นที่ได้ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการบริการ มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น และมีผลการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ชื่อผลงาน การบริหารจัดการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่แบบมีส่วนร่วม ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลสามสวน ได้ดำเนินการจัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ในชุมชน แหล่งเรียนรู้ และมีการทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันจัดทำกิจกรรมทั้งในระดับพื้นที่ และในระดับอำเภอ ร่วมกันวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมกันนิเทศ ประเมินผล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.ตำบลสามสวน มีการนำสื่อนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ให้ผู้รับบริการสามารถนำไปเป็นแบบอย่าง และนำไปพัฒนาใช้งานได้จริง เช่น การทำแปลงสาธิตการปลูกอ้อยระบบน้ำหยด การทำแปลงสาธิตการทำนาโยน การปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ การทำเครื่องผสมปูนจากถังพลาสติก และการหล่อตัวอักษรประดิษฐ์จากปูนซีเมนต์ ซึ่งมีการทดลองและพัฒนาเพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ ที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต